สวัสดีครับผมแมนลำกานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับเหรียญศาลากลางหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ จะมีทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ พิมพ์หน้าหลวงพ่อนะครับจัดสร้าง ห้าหมื่น เหรียญนะครับ พิมพ์หน้าพระพุทธจัดสร้าง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นผู้กำหนดรูปแบบและอักขระด้วยตนเองนะครับ และยังปลุกเสกบล็อกก่อน ก่อนจะจะปั๊มด้วยนะครับ รุ่นนี้ปลุกเสกตั้งห้าวันนะครับ อ่า เราจะมาแนะนำเป็นหน้าก่อน หน้าพระพุทธนะครับ หน้าพระพุทธก็จะเป็นหลวงพ่อดำนะครับ จะมีการต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระนะครับ หน้าหลวงพ่อ ก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระ แล้วก็ตัวอุจะชนขอบนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ในการสะสมนะครับ